เรามาต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ น้องสุคะเปช่วงนี้นะคะก็จะมีเทศกาลท่องเที่ยวเมืองหนาวด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ ในพื้นที่นะคะ เปิดเทศกาลท่องเที่ยวนะคะ ไปดูในพื้นที่ของจังหวัดโคราชค่ะ ผู้ว่าโคราชนะคะ เปิดงานเทศกาลเฟื่องฟ้างาม และของดีอำเภอหนองบุญมาก กระตุ้นการท่องเที่ยวฤดูหนาวค่ะ ที่สนามหน้าว่าที่การอำเภอหนองบุญมาก นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นประธานเปิดงานเทศกาลเฟื่องฟ้างาม และของดีอำเภอหนองบุญมาก ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชสีมา กระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างเงินทุนหมุนเวียนให้กับจังหวัดนครราชสีมาค่ะ รวมทั้งส่งเสริมการปลูกเฟื่องฟ้า การตกแต่งเฟื่องฟ้าให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน ที่เป็นของดีในพื้นที่ค่ะ ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย และเกิดความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวในการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีนางยลดา หวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ในอำเภอหนองบุญมาก ส่วนราชการและประชาชนร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะก็ประกอบไปด้วยการจัดแสดงและการประกวดสวนเฟื่องฟ้าค่ะบนพื้นที่กว่า 1,000 ตารางเมตรค่ะการประกวดธิดาเฟื่องฟ้ากระถางใหญ่การประกวดส้มตำค่ะการแข่งขันผัดหมี่โคราชการแสดงเดินแบบผ้าไทยการกุศลการประกวดวาดภาพระบายสีค่ะการประกวดจัดกระเช้าของดีการประกวดพานบายสีการจัดนิทรรศการของดีประจำตำบลค่ะการจัดแสดงสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นการอบรมพัฒนาขีดความสามารถทางการแข่งขันของเกษตรกรผู้ประกอบการเฟื่องฟ้าค่ะการแสดงของน้องๆเยาวชนในพื้นที่การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลฟุตซอลค่ะและการแข่งขันชักเขย่อค่ะโดยงานดังกล่าวนะคะก็จะจัดไปจนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ก็สามารถไปเที่ยวกันได้ค่ะไปชมการจัดต้นเฟื่องฟ้าสวยๆมีหลากหลายสีสันมากเลยแล้วก็มีการประดับตกแต่งไฟด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ